อีกหนึ่งคู่ครับที่จะลงเล่นใน วันอาทิตย์สำหรับฟุตบอลไทยลีกนั่นก็คือเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับสุพรรณบุรีครับจะเปิดบ้านพบกับ พีที ประจวบนะครับ สุพรรณบุรีนัดที่แล้วนี่ก็ได้ลงเล่นในบ้านไปแล้วนะครับแล้วก็ตามกลายเป็นว่าแต้มหลุดมือไปในนาทีสุดท้ายทำให้ในสองนัดแรกทีมของอเดบาโยกาเดโบยังไม่แพ้ใครนะครับเสมอสองนัดเลย เสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับในเกมที่ออกไปเยือนและก็ได้รับคำชมในเรื่องของการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นส่วนนัดล่าสุดเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด พวกเขาพลาดโอกาสที่จะ ได้สามคะแนนนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ขึ้นนำสองรอบซะด้วยซ้ำ บอลของอเดบาโยกาเดโบนี่ถือว่าชัดเจนครับในแง่ของการเล่นแบบ เหนียวแน่น รับเหนียวรอสวนมีทีเด็ดในเกมรุกซึ่งนัดล่าสุดเนี่ยเราได้เห็นดานิโล อาเวสครับกองหน้าคนใหม่ของทีม แสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าความแข็งแกร่งในลูกกลางอากาศเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจของสุพรรณบุรีในปีนี้ คือนัดแรกเนี่ยอาจจะเห็นเขาน้อยไปหน่อยเพราะว่าการเจอกับบุรีรัมย์เองจังหวะสวนกลับต่างๆอาจจะทำได้ไม่เต็มที่นักกับการเจอทีมใหญ่นะครับแต่ว่าเกมนัดล่าสุดกับการโหม่งหนึ่งประตูแล้วก็โหม่งชงอีกหนึ่งแอสซิสต์ทำให้เห็นว่านี่คืออาวุธของ สุพรรณบุรีในปีนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าการ support จากบอลในพื้นที่ข้างหลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านข้างหรือว่าแนวแนวลึกเนี่ยจะสามารถทำได้ดีแค่ไหนเกมนัดล่าสุดเนี่ยไม่มีคาราบูเอนะครับจากอาการบาดเจ็บทำให้มิติในเกมตรงกลางขาดหายไปทันทีครับไม่เหมือนกับที่เราได้เห็นคาราบูเอได้โชว์เต็มๆที่ช้างอารีนาในนัดแรกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าคาราบูเอจะกลับมาได้ทันเกมนี้หรือไม่ซึ่งถ้ากลับมาได้ทันเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นมิติในเกมตรงกลางที่ดีเลยเพราะว่าการจับคู่กันของเดียโก้ลอเรนซี่มิดฟิลด์บราซิเลียนคนใหม่ กับทางด้านของสันติภาพราชนิยมที่ ดูแล้วยังเป็นคู่กองกลางที่ไม่มีทีเด็ดทีขาดสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นการ กลับมาของคาราบูเอน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ความหลากหลายในเรื่องของเกมตรงกลางเนี่ยมีมากขึ้นหลังสามคนผมมองว่าทำได้ดีนะครับในสองเกมที่ผ่านมา สุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วสุพรรณทองสงปิยชนกดาลิศแม้โอเคอาจจะมีความผิดพลาดในส่วนบุคคลอยู่บ้างแต่ผมมองว่าสามคนนี้ยืนกันยาวๆได้นะครับแล้วก็ตัวสนับสนุนในเกมรุกไม่ว่าจะเป็นแพทริกราเชล ไดสุเกะซาโตะเหล่านี้เป็นฟุตบอลด้านข้างที่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสุพรรณบุรีของอเดบาโยก็ได้ทีมที่ลงตัวอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มองว่าถ้าได้คาราบูเอกลับมาจากการการบาดเจ็บเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเป็นทีมที่สมบูรณ์แล้วก็มีศักยภาพทีมหนึ่ง ทีมเยือนครับ พีที ประจวบกลายเป็นว่าปีนี้ก็ยังออกสตาร์ทด้วยการยังไม่มีสามคะแนนแรกนะครับ นัดแรกพวกเขาลงเล่นในฐานะเจ้าบ้านนะครับแต่เพียงแค่ว่าไปใช้สนามที่จังหวัดบุรีรัมย์ลงเล่นพบกับทางด้านของเมืองทองแล้วก็เสมอกันไป สองสอง นะครับโดยที่พวกเขาต้องตามตีเสมอในนาทีสุดท้ายจากจุดโทษส่วนนัดล่าสุดครับบุกไปเยือนขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นเกมที่เปิดใส่กันแบบบอลสามหน้าเลยนะครับ แล้วก็แพ้ออกมาจากการเสียจุดโทษในช่วงท้ายเกม มาซามิทากิทำประจวบขึ้นมามีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับอันนี้ต้องชมว่าเขาเองมี วิธีการการเล่นที่ค่อนข้างที่จะ มีแนวทางที่ชัดเจนเลยล่ะแต่เพียงแค่ว่า ปัญหาของประจวบคือการ ผสมผสานนะครับในเรื่องของตัวเล่นใหม่ด้วยแล้วก็รูปแบบวิธีการใหม่สำหรับโค้ชใหม่อันดับแรกเลยคือเราจะเห็นประจวบเล่นหลังสามชัดเจนแล้วครับปีนี้มีอัดนันโอลาฮวัชที่เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็มีพีรวัตรอัครธรรม มี ชินวัตรวงชัยที่นัดที่แล้วก็ออกมาเป็นตัวจริงนะครับก่อนหน้านี้ใช้สารัตปองสุวรรณมาเล่นเป็นตัวชนแต่ว่าผมมองว่าผู้เซนเตอร์สามคนนั่นก็คือชินวัตรพีรวัตรแล้วก็รวมไปถึงอัดนันดูเป็นเป็นสามคนที่ดูดีมีอนาคตนะครับผมมองอย่างนี้เพียงแค่ว่าอาจจะต้องค่อยๆปรับจูนกันนัดที่แล้วก็เป็นความผิดพลาดส่วนบุคคลกับการเสียจุดโทษอัดนันก็ไปกะจังหวะบอลผิดซึ่งมันเกิดขึ้นได้ในฟุตบอลแต่ว่าโครงเนี้ยเป็นโครงที่ดูดูดีมีอนาคตเลยล่ะนะครับตัวริมเส้นมีตัวเลือกทั้งอนาวินจูจีนสารัตปองสุวรรณที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ตัวเดิมๆอย่างสรัญยูอินตลาดซีเกตมาดบูเตะหรือแม้กระทั่งวิรวุฒิกายเหยียมเราเห็นเลยนะครับว่าโครงสร้างแล้วก็ขุมกำลังในตัวเลือกของทางประจวบปีนี้มีให้เลือกมากกว่าชุดเดิมๆจากปีก่อนๆด้วยตรงกลางก็มี วันเฉลิมยิ่งยงนะครับ มีรัชพลนาวันโนแล้วก็ตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างประสิทธิ์จันทุม นี่คือโครงสร้างที่เรามองเห็นเลยว่ามีตัวศักยภาพมีทั้งตัวเก๋าตัวมีประสบการณ์ตัวดาวรุ่งสะสมกันมาที่สำคัญครับกองหน้าคู่ผมบอกแล้วว่านี่คือคู่ที่อันตรายจริงๆวิลเลนมอต้าเป็นดาวซัลโวของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วจับคู่กันกับ เฟเรราดอสซานโตสหรือตาอัวนะครับแล้วก็ตาอัวกับวิลเลียนเนี่ยโอ้ถือว่าปรับจูนกันได้เร็วนะครับมีสกอร์ด้วยกันแล้วทั้งคู่วิลเลนมอต้ายิงไปแล้วสองลูก ตาอัวยิงไปแล้วหนึ่งประตูแล้วก็มีดาวรุ่ง ที่รอวันในการเจียระไนแล้วผมเชื่อว่าพออยู่ในมือของทางทากิแล้วเนี่ยเมธีสารคำก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นความลงตัวของประจวบมีแล้วครับเพียงแค่ว่าการต้องเล่นนอกบ้านมาสองเกมติดและรวมไปถึงนัดนี้ด้วยเนี่ยมันทำให้ปัจจัยเงื่อนไขในการเล่นในบ้านของพวกเขาเองไม่มีเท่าที่ควรนะครับเรื่องเรื่องของความได้เปรียบ ปีที่แล้วเนี่ยเจอกันเนี่ยบ้านใครบ้านมันครับประจวบชนะที่สามอ่าว สองหนึ่ง สุพรรณเล่นในบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ถือว่าการเจอกันในลีกสูงสุดก็กลายเป็น ปีที่ต้องบอกว่า ถ้าเอานับเฉพาะในลีกนะครับเจอกันในลีกสูงสุดเนี่ย ไม่มีใครแพ้ในบ้านนะครับสุพรรณยังไม่แพ้ในบ้านเวลาเล่นกับประจวบประจวบเจอสุพรรณในบ้านก็ไม่แพ้เหมือนกัน บอลคู่นี้ผมมองว่าจริงๆประจวบผมชอบประจวบนะผมชอบว่าระบบวิธีการของทากิเนี่ยมันลงตัวแล้วแต่ว่า เจอบอลเขี้ยวอย่างอเดบาโยเองเนี่ยก็กินลำบากเหมือนกันเพราะฉะนั้นอีกคู่หนึ่งครับที่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะหลุดเสมอ ประจวบกับสุพรรณบุรีมีโอกาสจะแบ่งแต้มกันนะครับสำหรับคู่นี้นี่คือ เกมไทยลีกในฤดูกาลนี้ทั้งหมดนะครับที่ผมนำมาฝากกันในการวิเคราะห์วิจารณ์แบบนี้ก็พบกันได้นะครับทุกวันศุกร์สำหรับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด แห่งนี้นะครับในการพูดคุยกันกับช้างฟุตบอลโมเมนต์กับผมโมสเดชนะครับฝากติดตามคอนเทนต์ที่ผลิตโดยทีมงานของเรานะครับในผลงานของ Kick Off ทางแฟนเพจต่างๆนะครับใน Facebook ใน YouTube พิมพ์ Kick Off ภาษาไทยนะครับก็กดเข้าไปแล้วก็ไปให้กำลังใจพวกเราด้วยกดติดตามกด Subscribe กดติดกระดิ่งเอาไว้แล้วก็จะได้ติดตามเรื่องราวของฟุตบอลทั้งในและต่างประเทศแบบเต็มอิ่มแบบนี้นะครับวันนี้ขอบคุณช้างด้วยนะครับขอบคุณไทยเบเวอเรจครับที่ดูแลพวกเรามาโดยตลอดและนี่คือทั้งหมดของช้างฟุตบอลโมเมนต์ในวันนี้ครับผมสุรเดช วณิมลและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ